ต่อให้วันนี้ ทุกคนน่ะมีหนี้เยอะแยะมากมาย มันก็ไม่สามารถอะปลดหนี้ภายในวันเดียวได้หรอก ต่อให้วันนี้ทุกคนน่ะ อยากได้เงินให้ได้ดั่งใจตัวเองอ่ะ มันก็ไม่ได้ดั่งใจตัวเองหรอกค่ะทุกคนถ้าวันนี้ทุกคนน่ะทุกข์ใจอยู่อ่ะทุกคนจะไม่ได้อะไรเลยค่ะ ทุกคนน่ะต้องกลับมาทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะแล้วก็ตั้งสติให้ดีค่ะแล้วก็นั่งสมาธิให้ได้ค่ะ การนั่งสมาธิอ่ะ มันดียังไง หนึ่งล่ะได้บุญมาก ได้อานิสงส์มาก จะทำให้เรานี่แหละสงบสุข สงบสุขตัวเราไม่พอเราสามารถแผ่บุญน่ะ ไปทั่วจักรวาล แล้วเขาจะได้บุญด้วย ใครอ่ะไม่รักเราก็จงรักตัวเองค่ะ ขอบคุณตัวเองนะฉันรักเธอนะ ต่อให้คนทั้งโลกไม่รักเธอฉันก็จะรักเธอนะ ฉันจะทำให้เธอสวยขึ้นนะฉันจะทำให้เธอหล่อขึ้นนะ ฉันจะหาเงินให้ได้เยอะขึ้นนะ ฉันจะเก็บตังค์ให้ได้อะ เป็นหมื่นๆให้ได้นะ เงินหมื่นเนี้ยฉันจะเก็บไว้ใช้ชะค่าเช่าห้องของฉันนะ ทุกวันทุกวันทุกเดือนทุกเดือนมันเราจ่ายเป็นเดือนใช่ไหมอ่ะ ขอบคุณ เงิน ที่มีอยู่ณปัจจุบันค่ะนะอ่ะกระเป๋าตังค์ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ สมมติว่าวันนี้ คุณ คุณลองเดินขอบคุณค่ะขอบคุณเสื้อผ้านะที่ทำให้เราสวมใส่สบายโอ้ยวันนี้เสื้อผ้าเต็มตู้เลยอ่ะเอาไปขายดีกว่าก็จะได้ตังค์แล้วค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณเงินที่มีณปัจจุบันอ่ะไม่ว่าจะเป็นเงินโปรแกรมจิตกันแล้วแต่ค่ะคุณเอามาขอบคุณเลยค่ะ คุณอย่ารู้สึกว่าเงินที่คุณเอาไว้โปรแกรมจิตเนี่ย ในกระเป๋าเนี่ยหรือแม้กระทั่งเงินเนี่ยค่ะแบงก์ประเทศลาวนะทุกคน นี่คือเงินประเทศลาวนะครูเอาไว้โปรแกรมจิต ขอบคุณนะเงิน หนึ่งล้านบาท ที่ฉันได้รับแล้วจากพ่อจักรวาลนะ ขอบคุณเงินล้านที่รักฉันฉันรักเงินล้านเงินล้านไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาทุกครั้งที่ครูอธิษฐานจิตแบบนี้เชื่อไหมเงินมันไหลมาเทมาจริงๆค่ะ เงินมันโฟมาหาครูนะ เวลาครูไปค้าขายอ่ะ ยิ่งเรารู้สึกว่าเราไม่มีเงินค่ะเงินก็จะไม่มีค่ะ ยิ่งเราขอบคุณนะเงินเหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญห้าสิบสตางค์อ่ะ ฉันรักเธอนะแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์พันเยอะแยะมากมาย ถาโถมเข้ามาหาฉันเลยนะ ไหลมา